เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ้า เออ เปลี่ยนลำแสงดีกว่า จะตายจะทำอะไร โอ้ย อุ้ย ฮ่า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 อืม ทำอะไรเนี่ยเจ้าหลานโอ้ ตัวอะไรวะน่ะ เรามาไททันทีวีแมน ว้าหยุดก่อน มาสู้สิ มัน มันมาแล้วเอาเลย โอ้ ฮ่าฮ่ามันตายแล้วสินะ โอ้ สวัสดี โอ้ยไปละ ไม่ทันเลยเนี่ย ฮะ ฮ่าฮ่า โอ้โอ้นี่มันบ้าอะไรเนี่ย มานี่ เออ ไม่เออ เฮ้ออะไร สกิบิดี้โลโลโลยิง ยิงมันยิงมันยิงมัน อ๋อ ฉันถอนหัวได้นะ ทำอะไรอ่ะอ้า ดีโด เฮ้ออะไร ฮ่าฮ่าแกตายแก